เอ็นดูมือพ่อก๊อตหลุดโฟกัสเต็มๆ เปิดภาพครอบครัวบุ๋มปนัดดา พร้อมหน้าพร้อมตาสุดน่ารัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคุณแม่ลูกดกไปแล้วสำหรับบุ๋มปนัดดา ก็ได้หย่อนภาพน่ารักน่ารักสุดแสนประทับใจบรรดาพี่สาว พร้อมใจการลุมถ่ายภาพ แถมยังช่วยกันเลี้ยงน้องอเล็กอย่างทนุถนอม เรียกได้ว่าออกอาการเห่อน้องสุดๆไปเลยจ้า ก่อนหน้านี้ก็ได้โพสต์ภาพโมเมนต์ความน่ารักของพ่อลูกระหว่างก๊อตอาทิตย์และน้องอเล็ก โดยที่ได้เผยภาพความน่ารักของทั้งคู่ ล่าสุดบุ๋มปนัดดา เผยโมเมนต์สุดอบอุ่น ภาพครอบครัวลงบนอินสตาแกรม @บุ๋มปนัดดา ที่ได้ควงสามีสุดที่รัก และลูกชายตัวน้อย น้องอเล็กซ์ ไปถ่ายแบบด้วยกันครั้งแรก 3 คนพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่น พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า พ่อพยายามสวีทสุดๆละ แต่โดนอเล็กขโมยซีน มีมองกล้องด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ดันทำเอาชาวโซเชียลนั้น หลุดโฟกัสไปที่มือพ่อก๊อตเต็มๆ เพราะดูจากมือพ่อก๊อตแล้ว ดูเกร็งหนักมาก น่าเอ็นดูสุดๆไปเลยจ้า ขอขอบคุณภาพจากคุณบุ๋มปนัดดา และแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ